สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมเจ้าชายเกษตรเอกชนะชุติยนนท์พบกันเช่นเคยนะครับทาง woy-y tv วันนี้เรามีข่าวเรื่องรัฐสภามาฝากท่านผู้ชมครับด่วนด่วนด่วนนะครับวันนี้ ประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาแล้วส่วนรองนายกรัฐมนตรีคุณวิษณุเครืองาม เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยทูลเกล้ายุบสภาแล้วคาดว่าจะลงประกาศราชกิจจานุเบกษาในภายในวันนี้หรือตอนเย็นนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคอการเมืองเรานะฮะในเมื่อยุบสภาแล้วก็มีเสียงมาหลายอย่างว่าการแบ่งเขตไม่เป็น ไปตามมาตรฐานนะฮะทำเป็นตัวจุกกระดุยหรือตัวสลาเมเดอร์นะครับ หวังว่าการแบ่งเขตเพื่อจะเอื้อกับพรรคที่มีอำนาจเก่าอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับไม่ยากครับไม่มี อะไรที่จะแก้ไม่ได้ปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับตรงนี้อยู่ที่เราครับท่านผู้ชมครับ ประชาชนวันนี้ ทนทุกข์ทรมาน กับค่าใช้จ่ายการแบกรับหนี้สิน การทำมาหากินที่อยู่ที่กิน มาแปดปีครับท่านผู้ชมครับทุกข์ทรมานขนาดไหนเป็นหนี้เป็นสินขนาดไหนวันนี้เราจะได้โฉมใหม่ของการเลือกตั้งนั่นก็คือการแลนสไลด์หรือเลือกที่จะ เอาปากเสียงที่มาเป็นตัวแทนของเราให้ได้ครับท่านผู้ชมครับใบแดงอยู่มือขวาใบเขียวอยู่มือซ้ายครับ วันนี้นะครับวิธีการเลือกง่ายๆครับท่านผู้ชมครับอย่าหลงเชื่อ อย่าหลงคารมไอ้พวกที่อยู่พรรคร่วมการเมืองที่ผ่านมาแปดปีเขาทำอะไร ทีนี้ผมจะมาขยายต่อตรงนี้สำหรับคนที่บอกว่าเอ้าไอ้หมาขี้เลื้อนตัวนั้นมันมาอยู่พรรคนี้แล้วเนี่ยมันมาอยู่พรรคที่จะแลนสไลด์แล้วนี่มันมาอยู่อย่างนี้เป็นอย่างนี้เราจะไปเลือกใครดี ข้อนี้ฟังชัดๆเจ้าชายจะชี้ชัดให้ฟังถ้าคุณบอกว่าถ้าไม่เลือกพรรคนี้ที่จะแลนสไลด์เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น คุณไปเลือกพรรคอื่นเกิดขั้วอำนาจเดิมกลับมาคุณก็อดแดกเหมือนกันครับคุณก็ไม่มีทางไปเหมือนกันครับคุณก็ทนทุกข์ทรมานแบบเดิมครับอย่าคิดแบบนี้ให้คิดซะว่า อ่ะมึงจะมาก็มาในเมื่อพรรคที่เคยสร้าง เรื่องปากเรื่องท้องให้พ่อแม่พี่น้องยางพาราหลายๆอย่างโอท็อปเอ่ยอะไรเอ่ยกองทุนหมู่บ้านต่างๆให้อยู่ดีมีสุขเอาหวยใต้ดินขึ้นมาเป็นบนดินที่ถูกต้องนะครับเก็บเงินภาษีให้ลูกได้เรียนต่อ คิดอย่างนี้สิครับคิดอย่างนี้อย่าไปคิดว่าโอ้ อย่าไปหลงคารมไอ้เสื้อแดงบางตัวที่มันหักหลังที่มันไปรับเงินฝ่ายอื่นที่มันกลับมาอย่างนี้เราไม่รู้เป็นใครแต่เราพูดเผื่อไว้ที่ย้อนกลับมาโจมตีคนเสื้อแดงไม่เข้าใจผมคนเสื้อแดงเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ตาสว่างทันที เมื่อก่อนมึงตาสว่างแต่ตอนนี้มึงตาบอดว่ะมึงย้ายไปอยู่นู่นนี่นั่นแต่ไม่สนใจครับผมไม่เลือกใครผมเลือกขั้วที่จะมาบริหารประเทศต่อไปผมคิดว่าพรรคนี้ที่กำลังจะแลนสไลด์เนี่ยเขาเคยทำประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องส่วนรวมมามากมายแล้วนะครับอย่าคิดเลยครับว่าคุณสุริยะจุงเรื่องเรื่องย้ายมาอยู่คนนู้นย้ายมาอยู่โอ้ยไม่เลือกดีกว่าไปเลือกนู่น ถ้าคุณคิดแบบนี้ครับขั้วอำนาจก็กลับไปเหมือนเดิมเหมือนยุคเผด็จการก็อดแดกสิครับ วันนี้เจ้าชายชี้ชัดเลยว่าคิดซะว่า ยังไงพรรคนี้ได้มาบริหารประเทศเขาทำจริงเพื่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องปากท้องของเรา เลือกซะครับ เลือกซะผมไม่ได้รับเงินใคร มาสอบผมได้เลย มาสอบผมได้เลยนะครับ มาสอบได้เลย ฮะ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ อย่าคิดแบบนั้นนะฮะอย่าเห็นแก่เล็กแก่น้อย บัตร บัตรอะไร บัตรขอทานอ่าต่อไปเป็นบัตรอะไรครับ บัตรขอแดกนะฮะเดี๋ยวคุณคุณคุณจะได้รู้สึกเห็นแก่เล็กแก่น้อยนะครับอ้าวฝากเป็นไว้เป็นฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าคิดเยอะ เลือกพรรค ที่เคยทำให้เรามีกินมีใช้ยางพาราเป็นยังไง กองทุนหมู่บ้านเป็นยังไง สุรา สุรา <coughs> เมลัยที่เราเคยซื้อเขากินแพงๆวันนี้ เราทำเองกินได้ สามารถสร้างรายได้กลับมานะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้กินเหล้าแต่ยังไงคนไทยมันก็กินเหล้าทำไงอ่ะใช่ไหมฮะและสินค้าอื่นๆล่ะครับ มีเยอะแยะมากมายนะฮะเอาด่วนด่วนด่วนยุบสภาแล้วครับ คงจะประกาศราชกิจจานุเบกษาภายในเย็นวันนี้นะครับ ยี่สิบ มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลือกตั้งครั้งหน้า ใบแดงอยู่ที่มือท่าน ใบเขียวอยู่ที่มือท่าน อย่าเชื่อใคร ว่าเขาจะมาแจก ห้าร้อย พันหนึ่งเที่ยวนี้ค่าไฟ สามพัน สี่พัน กูไม่เชื่อนะฮะรับเงินหมาแล้วกาใคร กาพรรคที่เป็นประชาธิปไตยครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าโปรดเข้าใจด้วย อย่าไปคิดว่าโอ้ยดุนยาไม่อยู่ไอ้นี่มาอยู่นักการเมืองบางคนดุยตัวไปอยู่ฝั่งตรงข้ามมึงจะจับขั้วกับพรรคพลังประชารัฐไหมมึงถามต้องคุยอะไรถามว่าพ่อมึงอะไร มึงก็คิดของมึงคนเดียวเลยใบแดงอยู่ที่มือกูเดี๋ยวกูให้เองใบเขียวอยู่ที่มือกูเดี๋ยวกูให้เองคิดแค่นี้ครับท่านผู้ชมครับเอาละเจ้าชายเกษตรเจ้าชายตะบงขอขอบคุณทุกการติดตามครับ เดี๋ยวจะกลับมาพบมากันใหม่นะครับในวันยุบสภาวันนี้เลือกตั้งแล้วนะครับ